พ้อแล้วพี่น้อง จูมหนึ่ง จูมหนึ่งพี่น้อง จูมหนึ่ง อันนี้น้อยอีกอันหนึ่งพี่น้อง พี่น้องกำลังแตก กำลังแตก พี่น้อง กำลังแตกเลยพวกนี้ ได้แน่นอนทั้งกาได้บ่หมด พี่น้องเห็นบ่นี่ อุ้ย สองอัน โอ้ พี่น้อง โอ้ย เนี่ย เสียบ พี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดตะไคร้บ่พุ่น ปื๊ด เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด เพิ่นคือพากันย่างผ่าน ปื๊ด พี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งเด้อ เห็ดตะไคร้ ฮอยเขาเขี่ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง จุ่มบักใหญ่ พี่น้อง อยู่ข้างทาง อยู่ข้างทางพี่น้อง โอ้ย พุ่นฮอยเพิ่นเอา นี่พี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง จูมหนึ่งพี่น้อง